เปิดบ้านหรู กันต์ กันตถาวร กับโปรไฟล์ที่ไม่ธรรมดา ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจและแรงทรัพย์ในการสร้างบ้านหลังใหญ่สำหรับกันต์ กันตถาวร เพื่อเป็นของขวัญให้กับตัวเองและคนในครอบครัว อย่างภรรยาสาว พลอยอัยดา และลูกๆ น้องพร้อมน้องพราว ซึ่งบ้านหลังนี้ใช้เวลาออกแบบและก่อสร้างนานอยู่หลายปี จนในที่สุดก็สร้างเสร็จสมบูรณ์เมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกันต์ กันตถาวร ยังได้เผยให้เห็นบ้านแบบทุกมุม ที่สำคัญ เจ้าตัวยังเคยบอกเองเลยว่า ขอติดลิฟต์ในบ้าน เพื่อความสะดวกสบายให้กับภรรยาและลูกๆอีกด้วย ตัวบ้านถูกออกแบบมาให้สวยหรูดูทันสมัย และใช้สอยได้ในทุกมุม มีสนามหญ้ากว้างๆเป็นพื้นที่ให้ลูกๆได้วิ่งเล่น และใช้เวลาสังสรรค์กันในครอบครัว อีกทั้งยังมีโรงจอดรถส่วนตัวอย่างหรูหราไม่เบาเลยทีเดียว สำหรับกันต์ กันตถาวร มีชื่อเล่นว่าฟุก เกิดเมื่อวันที่ หก ธันวาคม ปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นชาวไทยเชื้อสายจีน เกิดและเติบโตในกรุงเทพมหานคร การศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนพระมารดานินจานุเคราะห์ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีสอง สายศิลป์คำนวณ และยังเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลของโรงเรียน จากนั้น กันต์ กันตถาวร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสาขาการบัญชี คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หนุ่มป๊อปดาวอง ต้องบอกว่า กันต์ กันตถาวร มีออร่าความหล่อมาตั้งแต่ยังเด็กเลย เพราะเขาคนนี้เคยเป็นหนุ่มป๊อปดาวองปี สองพันสาม ซึ่งมาจากสถาบันกวดวิชาชื่อดังแห่งหนึ่ง คู่กับนางเอกสาวรถเมล์คนึงนิดอีกด้วย เส้นทางในวงการ กันต์ กันตถาวร เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นนายแบบ เดินแบบ ถ่ายภาพนิ่ง และยังมีผลงานโฆษณา และแสดงในมิวสิกวิดีโอ รวมทั้งยังเป็นดีเจของคลื่น อี เอฟ เอ็ม จากนั้นได้ทำสัญญากับสังกัดโพลิพัท แสดงละครเรื่องแรกของค่ายคือ บ่วงร้ายพ่ายรัก โดยรับบทเป็นเชน ซึ่งเป็นตัวร้าย บทบาทนี้ทำให้เขาได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลท็อปอวอร์ด สองพันเก้า สาขาดาวรุ่งชายยอดเยี่ยมประเภทละครโทรทัศน์ ชีวิตปัจจุบัน กันต์ กันตถาวร ยังคงทำหน้าที่เป็นพิธีกรหลายรายการในสังกัดของ เวิร์คพอยท์ และเคยได้รับรางวัลพิธีกรยอดเยี่ยม จากรายการ I Can See Your Voice Thailand นักร้องซ่อนแอบ ในเวทีนาฏราชครั้งที่ แปด ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบ จากนั้นในปีเดียวกัน กันต์ กันตถาวร ก็คว้ารางวัลมายาอวอร์ด พิธีกรขวัญใจมหาชน จากรายการ The Masked Singer หน้ากากนักร้อง และรางวัลพิธีกรแห่งปี ไนน์ เอนเตอร์เทน อวอร์ด เส้นทางรัก กันต์ กันตถาวร สมรสกับแฟนสาว พลอยอัยดา เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีลูกด้วยกันสองคนคือ น้องพร้อม เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และน้องพาว เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า